สวัสดีครับ ช่องทนายสายเกษตรผมทนายกอบกิจนะครับ วันนี้ก็จะมาอัปเดตนะครับมะม่วงนะครับ งาช้างแดงนะครับนี่เดือนธันวานะครับ ที่สวนนะครับ ก็จะมีออกปลายๆนะครับ ออกมาก่อนตั้งแต่พฤศจิกาก็มีนะฮะนี่ฮะนี่ครับงาช้างแดงนะครับให้เพื่อนๆดูนะครับนี่นะครับ ก็มีไม่ติดด้วยเนี่ยฮะแห้งไปนี่ครับ ไม่ติดนะครับ ที่ติดนี่ฮะอันนี้ก็ดีหน่อยอยู่ในทรงพุ่มนะฮะอันนี้นะฮะงาช้างแดง อันนี้ไม่โดนแดดก็เลยยังไม่แดงนะครับนี่ฮะนี่ครับ ไม่โดนแดดมากก็ยังไม่แดงมากนะฮะอันนี้โดนแดดเต็มๆนะครับ อันนี้โดนแดดเต็มๆก็เลยแดงนะครับเพื่อนๆนี่ฮะงาช้างแดงนะครับ ที่ติดผลนะครับ อันนี้ก็แห้งไปไม่ติดนะครับ อันนี้ถ้าดูก็มีอันนี้ฮะอันนี้เดี๋ยวอาจจะอาจจะสลัดผลทิ้งนะครับ ไม่สมบูรณ์นะครับ อาจจะสลัดผลทิ้งเองนะครับมะม่วงงาช้างแดงนะครับอ่าเดี๋ยวจะไปดูครับ มีมีอีกต้นหนึ่งนะครับ ต้นเล็กนะให้เพื่อนๆดูนะฮะก็ออกมาเดี๋ยวจะสักพักหนึ่งก็จะห่อผลแล้วครับ เดี๋ยวเดี๋ยวดูอีกต้นหนึ่งเดี๋ยวจะไปเดินดูอีกต้นหนึ่งนะครับปืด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 ปลูกต้นไม้ก็ภูมิใจตอนที่ได้กินผลผลิตเนี่ยเห็นผลผลิตออกนะโอ้อันนี้เป็นต้นเนี่ยงาช้างแดงนะครับแต่อยู่ใต้ต้น แก้วขมิ้นนะครับ แก้วขมิ้นยังไม่ยังไม่ออกลูกเลยเพิ่งเพิ่งเห็นแทงช่อดอกแค่นี้แก้วขมิ้นนะครับ แต่นี่ให้เพื่อนๆดูมันมีสองต้นเนี่ยฮะปลูกพร้อมกันเลยนะครับ แก้วขมิ้นมาทีหลังด้วย ถ้าไม่แน่จะถ้าไม่ผิดนี่งาช้างแดงนะฮะติดอยู่หนึ่งลูกต้นเล็ก ปีที่แล้วก็ได้กินอยู่ต้นนี้นี่ฮะดูครับ ได้กินอยู่ได้กินอยู่ปีที่แล้วเดี๋ยวไว้งั้นแหละนะไม่เอาออกด้วยนะครับนี่ อยู่ใต้ต้นแก้วขมิ้นนะฮะแก้วขมิ้นต้นโอ้สามสี่เมตรแล้วไปสี่เมตรแล้วนะครับเพิ่งออกแค่เนี้ยช่อแรกเดียวนะฮะนี่ให้เพื่อนๆดูนี่งาช้างแดงนะครับ ต้นตีดหนึ่งนิดเดียว ออก อืม ให้ดูเลยฮะนี่นี่ครับ ต้นงาช้างแดงเปิดไปเพื่อนๆดูตามเลยครับ นี่นี่ตื้อตื้อเนี่ยครับเนี่ยฮะเนี่ยครับดูไล่ดูเลยนี่ฮะนี่นี่อันนี้ผมไว้เพราะปีที่แล้วผมก็ไว้นะครับ ปีที่แล้วก็ออกครับไม่ใช่ไม่ออกนะฮะเอาไว้ผลไม่กินเหมือนกันนะครับ แก้วขมิ้นดูดูใหม่ครับเพื่อนนี่ปืดปืดปืด ถ้าปีนี้ไม่ได้กินผลแก้วขมิ้นสงสัยต้องต้องโดนผมเฉือนลงมาเปลี่ยน เปลี่ยนพันธุ์แล้ว ผมจะเสียบเปลี่ยนพันธุ์ใหม่แล้วนะถ้าไม่ได้กินนะเพื่อนๆดูนี่ งาช้างแดงถือ ออกมา อืม สี่เมตรไหมล่ะ สี่เมตรไหมล่ะเพื่อนๆนะฮะ ดู ฮะ ใครว่ามะม่วงต้นเล็กออกลูกไม่ได้นะครับนี่ โอเคนะเพื่อนสวัสดีครับ